โคนิจิวะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง hyuzu นะครับและในคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดูฮีโร่ใหม่อย่างไบรอนบิรอน ใบอะไรก็ช่างมันนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะเอาเป็นว่าก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับคนละไลค์นะผมขอแนะนำร้านฟูยูช็อปบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยสะดวกสบายและรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเติม อาร์ วี ที่ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี และมีอีกหลากหลายเกมให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น Identity V Honkai Star Rail หรือ Genshin Impact และเมื่อบอกกับทางร้านว่ามาจากช่อง hyuzu นั้นทุกคนจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับคูปองและส่วนลดต่างๆในทุกๆการเติมหนึ่งร้อยบาทลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เท่าที่ลองเล่นมาประมาณหนึ่งเนี่ยครับก็รู้สึกว่าแบบ ตัวมันเล่น ค่อนข้างยากเลยนะครับในช่วง late game นะ ต้นเกมเนี่ยเป็นตัวที่แบบ boss map อะนะแต่ว่า อะไรของมันวะ เออช่างมันนะครับ ก็ถ้าแบบถึง late game เมื่อไหร่นะครับ แล้วจบเกมไม่ได้นะครับ คือเตรียมตัวแพ้เลยอะคือแบบมันเล่นยากมากเลยนะอ่าเราก็จะอัพ skill หนึ่งมาแล้วก็ใช้ใส่ creep ให้โดนแบบสามตัวนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้โดนประมาณสามตัวนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ย นี่ครับโคตรแรงนะ ต้อง flick ว่ะมัน flick หนีผม โอเคครับ ก็ถ้าเราเก็บ stack ไอ้สีแดงใต้เลือดเราเนี่ยครับ เอ่อขึ้นมามันจะมีสาม stack นะ อ่าก็ถ้าเราใช้หนึ่ง skill ปุ๊บ stack มันก็จะหายไปหนึ่ง stack นะครับ ซึ่ง ถ้าใช้ตอน เป็นหลอดสีแดงแบบนี้นะครับ skill เนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้คือแบบพูดแบบ โง่ๆเลยก็คือมันแรงขึ้นนะครับ skill สองเนี่ยก็จะ เปลี่ยนจาก slow กลายเป็น stun นะ ulti ก็จะแบบ เอ่อ ไม่แน่ใจมี stun ไหมไม่น่ามีนะครับ เราก็จะได้เป็นเหมือน ลดความเร็วศัตรูที่อยู่รอบๆนะ ซึ่ง ulti เนี่ยก็ วงกว้างมันจะขึ้นอยู่กับอ่าเลเวลนะ นี่ครับ ทุบสอง stun แล้วก็ skill หนึ่งยัดเข้าไป combo ก็มีประมาณนี้นี่ครับเพราะมันเป็นตัวที่ จำเป็นต้องเล่นกับ stack แดงเห็นไหม stack แดงตรงหลอดเลือดแหละคงเห็นนะครับ ก็มันจะเป็นต้องเล่นกับไอตัว stack นี้นะ ซึ่ง stack เนี่ยมันมีแค่สาม stack ไง เลยถ้าเราแบบ combo ครบสาม skill แล้วเขาไม่ตายเนี่ยครับ ช่วง late game เนี่ยออกไม่ได้นะครับ ตัวมันขาตายนะ อันนี้ต้องรอนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวมันขาตายต้อง เล่นรอจังหวะนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ หมด skill ก็ถอยเลยครับทำอะไรไม่ได้ละ skill หมดก็เป็นง่อยเลย นี่ครับ กลับไปเคลียร์เลนนะ ก็ ถือว่าไม่ได้โกงมากนะครับ มันมันเก่งในช่วงต้นเกมนะครับ ย้ำมากๆเลยนะครับ ดอกจันประมาณ ห้าร้อย ล้านตัว เนี่ยว่ามันเก่งตอนต้นเกม เท่านั้น นี่ คือถ้าเบิร์ดใครไม่ตายเนี่ย ตายหาตายโหงเองเลย โอ้โห โอเค ผมรอดอยู่ แล้วก็ตอนนี้ โอ้ยโอ้ย อะไรของมันวะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเซต item นะครับ ก็จะออกเป็นเหมือนพวก fighter ปกติเลยนะ ขึ้นจอเกาะมาชิ้นหนึ่ง ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะเล่นเป็น Broken หรือว่า spear นะ ส่วนตัวผมก็ยังไม่มีเซต item ของตัวเองเลยนะครับ กดเซตของ เอ่อที่เขานิยมเล่นมา อ่ะ เหมือนแพนด้าเขาก็จะไม่กล้านะครับ ตัวที่ชนกับไบรอนได้ เท่าที่เห็นมานะครับ ก็จะมีพวกฟอร์เรนแล้วก็ เอ่อเลียวมะเนาะ ที่แบบเล่นเชิงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นแบบตัวๆนะทุกคน เอาไปเล่นเชิงนี่ครับเลียวมะเนี่ย ผมไปลองเล่นมาแล้วมันแบบ เล่นได้นะครับ เพราะว่า ไบรอนมันไม่ชอบนะครับ ตัวที่แบบ ชิบหายแล้วกู อือหือ รอดหรือเปล่า เคฟยังรอดอยู่ เฮ้ยแล้วมันตามผมวะ เกี่ยวดิ <laughs> เกี่ยวยังไม่โดนเลยฮัลโหล <laughs> เอาดิน้อง มาดิ เฮ้ยเฮ้ยแพนด้ามา แพนด้ามา โหเขาต้องแบบ ลุมผมมาครับ ไม่งั้นเอาไม่ลงนะ เผลอๆลุมก็เอาไม่ลงนะครับเนี่ย อ้าว เข้ามาโดนสตันสอง เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยแบบนี้นะเดี๋ยวชิ้นต่อไปเราขึ้นเป็น Omni Arm เลยนะครับ ผมจะ ออกเป็นเซต damage กันนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีของแท้งอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมว่าเอาไปออกตอนแบบ โอ้ชิบหายแล้วกู มองไม่เห็นนะครับ ผมจะออกอของแท้งชิ้นหนึ่งในช่วง late game นะครับ เพราะว่า ตัวพี่แกเนี่ยมันต้องเล่นต้นเกมนะ สำหรับผมเนี่ยถ้าออกของแท้งมาเนี่ย มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย มันจะยิงโดนคีบอยู่ โห โห แล้วเพื่อนผมเข้าครับ ตามไงอะตัวช้าเป็นเต่าขนาดเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปทำเลนต่อนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าจะไปแล้วเหมือนมีคนเข้ามาหาครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้ ก็พยายามย้ำครับ ย้ำทั้งคลิปเลยนะว่ามันเป็นตัวต้นเกมนะครับ ส่วนในตอน late นะครับ แนะนำให้เล่นกับทีมนะ พยายามรอทีมเปิด fight ให้นะครับ ถ้าเราไปเปิดเนี่ยมันอาจจะเปิดได้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่า ซี ซี เราก็ไม่ได้เยอะไง และถ้าเข้าไปแล้วแบบ skill หมดเนี่ยก็ ตายสถานเดียวนะ สภาพนี้นี่ รอดยากครับ โอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเอาล่างนะ ได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าได้นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่า ยื้อให้เพื่อนได้ป้อมกลางไปนะครับ combo ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอ่อ skill สองเข้าไปทุบ แล้วก็ ulti แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ damage หลักๆมาจาก skill หนึ่งเนาะ แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ อ่า แนะนำให้ใช้แบบระยะใกล้ๆนะครับ มันจะแรงมากเลย โห โอ้โห ผมโดนยกว่ะ ไม่น่ารอด หรือรอด โห ผมนี่มอบเลย เอ้า โอ้ ผมนึกว่า ulti แล้วผมจะตาย ผมเลยยืนมอบเว้ย โอ้โห เมื่อกี้ถ้าสองออกไปนี่ น่าจะมีโอกาสรอดอยู่นะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบกลางเกมแล้วนะครับ พี่บิลอนเรานี่ เริ่มเล่นยากแล้ว แล้วเหมือนเพื่อนเขาจะไฟกันแล้วเนี่ยครับ ผมแยกมาทำเลนกันนะ เราเป็น offlane ครับ พยายามทำเลนบ่อยๆ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ทำไร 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 ไม่ตาย เฮ้ย โอ้โห ไม่ตายที่จังใสหนอ อ้าว ไอ้นี่ อยากจะวัดไง อยากจะวัดไง เอ้ย โอ้โห ผมโดนอลิสลาด ชีวิต เอาเถอะอะ แม่ง damage เรามันไม่พอเนี่ยครับ ยังไงอ้อย เดี๋ยวผมเปิดก่อนเลย นี่ไง ใครจะรอให้คุณเปิดเรา เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แต่ถ้าเปิดไม่ดีก็เปิดก่อนได้ปูดเหมือนกันนะครับ ทำเลนครับ ทำเลน เกมจะนำขนาดไหนก็ต้องทำเลน เผื่อแบบเพื่อนไปพลาดอะไรมานะครับ อย่างน้อย เราก็ยังทำเลนไว้สูงนะครับทุกคน ซาต้ากูตายแล้ว เอ้า แป๊กแป๊ก โอ้เอลสูมันคมจัดนะครับ ไม่สนใจครับ ผมจะตีป้อม เกมมันชนะที่ป้อมนะครับ นั่นแน่เอ้ยเอ้ย อื้อหือ อื้อหือ damage กูขาดอีกแล้ว โอ้โห ผมนี่กัดฟันเลย ตีใครไม่จะเคยจะตายเลย มันเป็นโรคอะไรวะ ฮะหมอ มา น่าจะต้องเอา dark ก่อนนะครับ ขึ้นบ้านไม่ได้ทรงนี้ เราเพื่อนเราเพิ่งเกิดกันจะโดนล้าหรือเปล่านี่ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วพี่ชาย อือหือ พยายามยืนไม่ให้ dark มันรีเลือดนะครับ แต่ว่า บัตเตอร์ไฟเราถอยไปละ เฮ้ย เอนโซนี่มันห้าวจังวะ ต้องโดนสักทีครับ ขอเคาะกะโหลกหน่อย อื้อหือ ตัวเรามันยิ่งจะช้าอยู่ อ้าวเจอผมดัก ดักซ้ำแปะ สวยงามได้มาตัวหนึ่ง นี่ครับ สไตล์การเล่นมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ คือถ้าเรา skill หมดแล้วเนี่ย ต้องออกมานะครับ ถ้าออกมาไม่ได้ก็เตรียมตัวตายแล้ว นะครับ อ่าโอเค ในป้อมล่างมานะ creep มันเลื่อนเหลือน้อยผมเลยแทงให้นะครับ น่าจะจบเกมละ โอเคครับ สวยงาม เห็นไหมเริ่มเริ่ม burst ใครไม่ตายแล้ว คือถ้าปล่อยถึง late นะครับ เล่นโคตรยากเลย burst เขาไม่ตายแล้วแบบ เราหมดทุก skill แล้วอ่ะ ออกก็ไม่ได้นะครับ ถือว่า ข้อเสียค่อนข้างเยอะเลย ถ้า ให้ดีก็ไปเล่น offlane ที่มันแบบ เป็นตัว meta นะครับ น่าจะดูดีกว่านะ พวกแบบยีน่าอะไรเงี้ย นะครับ มัน เอ่อ โดยรวมนะครับ มันดูดีกว่า พี่ไบรอนของเรานะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ